เศษที่ได้จากการหารด้วยเลขเก้าของตัวเลขชุดนี้ทำ อย่างไรมาดูกันนะครับ
Sorry ass D J.
โอ้โห สุดยอดมากข้อนี้ อ่า ก็ประมาณสัก โอ้โห ถ้านั่งนับดูน่าจะประมาณยี่สิบสามตัวนะฮะ อืม ทำไงดีล่ะ โอ้โห หารเก้านะฮะ มันมีแท็กติก ตัวเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ หารด้วยเก้าเนี่ยฮะ เออ เขาบอกว่าให้เอาตัวเลขพวกนี้จับมาบวกกันนะครับ นะเอาแต่ละให้หาผลบวกของแต่ละหลัก ผลบวกแต่ละหลักครับ มาบวกกันให้หมดครับ นะย่อยให้เหลืออะไรครับ สามหลักหรือสองหลักหรือหนึ่งหลัก อ่า ถ้าหนึ่งหลักสุดท้ายก็คือเศษครับ ถ้าเหลือหนึ่งหลักบวกกันอีกนะครับ ถ้าเหลือสามหลักก็บวกกันอีกให้เหลือสองหลัก หรือถ้าเหลือสองหลักบวกกันอีกเหลือหนึ่งหลักจนกว่าจะได้หนึ่งหลักจะได้เป็นเศษจริงไหม อ่า เช่น ดูตัวอย่างเช่น สมมติว่าตัวเลขร้อยร้อยยี่สิบสาม อ่า เอาแต่ละหลักบวกกันสิ หนึ่ง สอง สาม บวกกัน อันนี้ได้ห้าได้หก อ่า ตอบเลยครับ เศษเดียว <laughs> เศษหกจริงไหม แล้วลองหารดูสิ เอาเก้าหาร สามอะไรฮะ เก้าอะไร เก้าหนึ่งเป็นเก้า เหลือเศษสามนะฮะ เหลือสามลงมา เก้าสามยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด เศษอะไรครับ สามสามลบยี่สิบเจ็ด อ่า เหลือหก ว้าว จริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่สิ บวกกัน หนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ มันได้สิบอ่ะ อ่า สิบก็คือหนึ่งบวกกับศูนย์ อ่า ก็ได้หนึ่ง อ่า เศษหนึ่งไหม อ่า ลองเอาเก้าหาร เก้าหารสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เศษสามแน่นอน นะฮะ เหลือสามลงมา เก้าอะไร เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เหลือเศษหก เติมสี่มา เก้า เจ็ด หก สิบสาม ว้าว เศษหนึ่ง โอเคไหม ทำแบบนี้นะฮะ เออ งั้นเราต้องมาดูว่า เฮ้ย เลขหนึ่งมีกี่ตัววะ เลขหนึ่งมีสาม อ่า เลขหนึ่งมีหกตัว เลขสามก็มีหกตัว เลขห้าก็มีหกตัว สามหกสามนะฮะ เลขเจ็ดก็มีหกตัว อ่า งั้นเอาเลขหนึ่งบวกเลขสามบวกเลขห้าบวกเลขเจ็ดคูณหกไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเอาหกคูณหนึ่งเอาหกคูณสามก็เหมือนกันนี่แหละนะครับ อ่า จากนั้นมาดูครับ เลขเก้ามีกี่ตัวครับ ตืด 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 อ๋อ เก้าตัวครับ เอาเก้าคูณเก้าครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ดีนะฮะ ก็เอาข้างในบวกกันก่อนนะฮะ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่ สี่มาบวกกับสิบสองได้สิบหก สิบหกคูณหก อันนี้เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด หก สาม หกทบสาม หก หนึ่ง หก เป็นเก้านะฮะ เก้า เก้าสิบหก กับแปดสิบเอ็ด ก็เลยกลายเป็นนี่เจ็ดร้อยอะไรครับ เอ่อร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ได้สามหลักบวกกันมา หนึ่งบวกเจ็ดบวกเจ็ด เอ่อหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า อ่ะเปลี่ยนเป็นหนึ่งบวกห้า ตอบเลยครับเศษหกครับข้อนี้ นะงั้นข้อนี้หารเก้าแล้วเหลือเศษหกนั่นเองโอเค